ดังนั้น พระเจ้าปรารถนาให้เรา พัฒนาความเชื่อของเราจนกระทั่งวางใจในพระเจ้าด้วยการรอคอยอย่างอดทน อย่าเอาความไว้วางใจของเราไปพิงไว้กับอะไรแต่วางไว้บนสิ่งเดียวคือวางไว้บนคำตรัสของพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐาน ทูลสิ่งใดต่อพระเจ้าในเหตุการณ์ที่เราเจอนี้พออธิษฐานเสร็จอาจจะไม่มีขนลุกขนลุกขนลุก อาจจะไม่มีแบบล้มเลิมในพระวิญญาณหรืออาจจะไม่มีนิมิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อพระคำของพระเจ้าตรัสไว้ จงร้องทูลเราแล้วเราจะตอบเจ้า เมื่อพระคำของพระเจ้าตรัสไว้ฉันจะวางใจ เมื่อพระคำของพระเจ้าตรัสไว้ฉันจะมั่นใจ ฉันจะมั่นใจว่ามันเป็นจริง พี่น้องครับ วันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับท่าน จงเผชิญกับมันด้วยวิถีแห่งความเชื่อ แล้วเหตุการณ์นั้นจะไม่สามารถทำร้ายชีวิตของท่านได้ แต่จะพัฒนาชีวิตของท่านอะไรเกิดขึ้นกับท่านก็ตามให้ท่าน มองดูว่าข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่โชคร้ายแต่เป็นของขวัญจากพระเจ้า ของขวัญที่จะเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์พัฒนาชีวิตของข้าพระองค์ให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า